สวัสดีค่ะ โรเซ่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rosé Vibes วันนี้จะมารีวิวซีรีส์ย้อนยุคเกาหลีที่กำลังออนแอร์อยู่ช่วงนี้ นั่นก็คือเรื่อง Secret Royal Inspector and Joy เป็นซีรีส์แนวสืบสวนคอมเมดี้ พระเอกเป็นขุนนางสายชิลที่เป็นนักชิมตัวยง ชื่นชอบในการทำอาหารมาก นั่นก็คือท่านรารีออน รับบทโดย อกแทคยอน ทู พี เอ็ม แต่ด้วยทางบ้านอยากให้แต่งงาน พระเอกจึงยอมมาสอบและติดเป็นขุนนางได้อันดับหนึ่งอย่างไม่ตั้งใจ ไปไปมามาพระเอกของเราก็ดวงซวยได้รับราชโองการมาทำภารกิจลับ ในแผนกสืบสวนสอบสวนพิเศษ กลายเป็นผู้ตรวจการลับแบบงงๆ พระเอกถึงกับเข่าทรุด เพราะเป็นตำแหน่งที่ขุนนางทุกคนล้วนหลีกเลี่ยง นอกจากนี้ผู้ตรวจการลับคนก่อนๆ ถ้ากลับมาสภาพไม่เป็นศพ ก็หายสาบสูญไปอย่างปริศนา พระเอกจึงต้องมาสืบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ตรวจการลับคนก่อนๆ พระเอกของเราจึงต้องปกปิดตัวตนเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ แค่ฟังก็สนุกแล้วใช่ไหมคะ ทางด้านนางเอกสาว คิมโจอี สาวสามัญชนหัวสมัยใหม่ที่ได้แต่งงานมาแล้วกว่า สาม ปี รับบทโดย คิมฮเยยุน แต่ทว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยจนนางต้องการที่จะหย่ากับสามีที่ไม่เอาการเอางาน ติดแม่และติดการพนัน เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อหาหลักฐานการหย่ามาให้ได้ เพื่อที่เธอจะได้เป็นอิสระโบยบินเหมือนผีเสื้อ เธอต้องการที่จะค้นหาตัวเอง นางเอกนี่ทำให้โรเซ่รู้เลยว่าผู้หญิงเนี่ยต้องสู้และก็อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ เรื่องราวของทั้งคู่ก็ได้เปลี่ยนไป เมื่อทั้งสองคนได้มาเจอกันในขณะที่พระเอกของเรานั้นได้ไปสืบราชการลับที่เมืองชุงชอง เมืองที่นางเอกนั้นอาศัยอยู่ ทั้งสองก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันในการสืบหาคนร้าย และขุนนางผู้บงการอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้ เพื่อยับยั้งแผนการชั่วร้ายครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ทุกคนสามารถติดตามซีรีส์เรื่องนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แอป Viu และแอป wetv ซึ่งจะออนแอร์ในทุกวันอังคารและวันพุธค่ะ โรเซ่เชื่อว่าแค่ทุกคนได้ยินเสียงซาวประกอบซีรีส์เรื่องนี้ ทุกคนก็คงจะหัวเราะออกมาแล้วเหมือนกัน ทุกๆคนอาจจะเคยเห็นผลงานของหนุ่มสุดหล่ออุกแทคยอนมาก่อนแล้ว ในเรื่องของวินเซนโซ ที่ดังมากในช่วงที่ผ่านมา รับรองเลยว่าทุกคนที่ยังไม่ดูควรกลับไปดูค่ะ และทางด้านสาวสวยสุดฮาอย่างคิมฮเยยุน ก็ได้แสดงซีรีส์เรื่อง Extraordinary You รับบทเป็นนางเอกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Secret Royal Inspector and Joy ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้โรเซ่เนี่ยรีวิวซีรีส์เรื่องไหน สามารถบอกมาเลยได้ที่คอมเมนต์ สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้โรเซ่ด้วยค่ะ ส่วนคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ